นายอนุชา บูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงกรณีมีการเผยแพร่เอกสารที่อ้างว่าเป็นคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต่อศาลรัฐธรรมนูญเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี8ปีว่าเบื้องต้นตนยังไม่เห็นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนควรพิจารณาคือให้เป็นกระบวนการของศาลจะดีที่สุดเพราะความเห็นในข้อกฎหมายมีข้อเห็นที่หลากหลายแต่เพื่อให้ได้ข้อยุติสุดท้ายขอให้รออีกสักระยะ ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรซึ่งสังคมก็ค่อนข้างให้ความมั่นใจว่าผลจะเป็นอย่างไรรวมถึงขอให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงคำร้องคำชี้แจงและคำวินิจฉัยที่ไม่สามารถเป็นอื่นได้จึงต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งส่วนจะใช้เวลานานเท่าใดนั้นนายอนุชากล่าวว่าตนคิดว่าทางศาลคงจะมีโอกาสให้ความกระจ่างในเร็ววันนี้ทางนี้จะมีการตรวจสอบหาที่มาที่ไปต่อเหตุการณ์นี้หรือไม่นายอนุชากล่าวว่าคงเป็นกระบวนการที่อาจเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องมากกว่าเพราะคำชี้แจงหรือสิ่งต่างๆที่ได้ดำเนินการไปส่งตามช่องทางปกติอยู่แล้ว